สวัสดีค่ะ พบกับเจนฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมารีวิวรถ XL พัทนะคะ ตัวยกสูงราคา 752,000 นะคะ อันนี้คือของแต่งอันนี้เป็นของแต่งฟรีนะคะ โปรโมชั่นของแต่ง เดี๋ยวเจนจะมาบอกนะคะว่าเขาใส่อะไรเข้าไปใน XL พัทคันนี้บ้าง โดดเด่นเลยค่ะ กระจังหน้าเหล็กของ Hummer มาพร้อมห่วงโอเมก้านะคะ ไว้ลากจูงนะคะ ขึ้นมาเลย FORD ชุดแต่งเป็น กระจังหน้า FORD นะคะ FORD ตรงนี้เลือกสีได้นะคะ ทุกสี ไฟเลี้ยว มาดูที่ไฟเลี้ยวก่อน ไฟเลี้ยวปรับแต่งให้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนไฟหน้ารถเรา คันนี้เพิ่มไฟมัดแตงไปนะคะ แล้วก็วงแหวน แล้วมีไฟ daytime ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เหมือนเอเวอเรสต์เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โดดเด่นมาเลยนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็คือล้อเป็นลายดอกไม้ขอบ 18 นะคะ ยางมอนเตอร์ ราวขาเหยียบนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นเหล็กเลยพร้อมลุยโดยเฉพาะ ไม่ลื่น สติกเกอร์อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีเป็นร้อยแบบเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าเลือกถ้าสนใจนะคะ ครอบมือกันรอย แล้วก็ roll bar เหล็กเป็นของ Outlander นะคะ ก็ไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังกันชนเป็นของ Hummer ชุดแต่ง Hummer หน้าหลังนะคะอันนี้ แล้วก็แถมตัวดาบท้ายตรงนี้ให้ด้วย ครอบไฟท้าย กับราคา 752,000 บาท เจนถือว่าคุ้มมากเลยนะคะที่รถคันนี้ ถ้ายังไงสนใจนะคะ ติดต่อเจนได้นะคะ ที่เพจเจน แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวเจนจะทิ้งเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Check it out. Check it out.